Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดี สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักค่ะเพื่อน <laughs> ไม่มีใครชมเราก็ต้องชมตัวเองนะคะเพื่อนๆค่ะฮัลโหล มากล่าวหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นอยากจะพูดอะไรกับคุณ เป็นก๊อกก๊อกแบบให้เพื่อนเลือกนะคะ คนคนนั้นอะ ถ้าเขาพูดกับคุณได้อะเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณ หรือสิ่งที่แบบ เขา ไม่เคยพูดกับเพื่อนเลย นะคะ หรือบางทีเพื่อนกับเขาไม่เคยคุยกันเลย แต่เพื่อนอยากจะรู้ว่า ถ้าพูดได้เขาจะพูดอะไรกับเพื่อน มีเพื่อนเลือกทั้งหมด เอ่อสี่กอง กองที่หนึ่งรูปนี้ เห็นไหม กองที่สองรูปนี้ค่ะ เออ อะไรเหรอไม่รู้กองที่สามรูปนี้ สี่รูปนี้ กองที่หนึ่งรูปนี้นะคะ กองที่สองรูปนี้ กองที่สามรูปนี้ แล้วก็กองที่สี่รูปนี้นะคะ เพื่อนๆขาสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเพื่อนของแม่มดนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะพูดแต่เขาไม่พูดนะ เสียงอะไร กองที่หนึ่ง สาธุสาธุสาธุกับเพื่อนบริษัทแห่งแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่ง นะคะ สิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะพูดกับเพื่อนๆของแม่มด คือ <gasps> เธอ เรา เรารักเธออะ เรา เรารู้สึกดีกับเธอมากๆเลยนะ เราอยากจะบอกว่าถ้วยที่เรามีอะเราเราอยากให้เธออะเราอยากให้เธอรับถ้วยจากเราอะ รับรับถ้วยรับกล้วย ของเราไหม ถึงก็บอกรักเลย เพราะเธออะมันดูดีมากเลยอะเธอฮอตมากๆในเวลานี้ เธอสวย เธอดูดีเธอมีเสน่ห์ ตอนนี้คงมีใครเข้ามาขายขนมจีบเธอเยอะดิ ไม่รู้ว่าเธออยากจะรับ ความรู้สึกของเราไหมรักความรักจากเราหรือเปล่า อืม โอเคออกมาสองใบ ใบแรกก่อน เรา ตอนนี้เหมือนหมาพิการเลยอะ <laughs> ได้แต่คิดถึง ได้แต่อยากสานความสัมพันธ์ ได้แต่ เก็บความรู้สึก ไว้ลำพัง แต่ก็อยากจะ ลองดูสักตั้งหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าสารภาพลับกับเธอ เธอจะรับรักเราไหม ใบสุดท้ายนะคะ หนึ่งสองใบที่มันอยากออกนี่หนึ่งสอง ว้ายเดอะซัน เธอ มีลูกแฝดด้วยกันไหม ก็อยากมีลูกแฝดกับเพื่อนอะ เราอยากจะบอกว่า เธอโคตรน่ารักเลยอะเธอเป็นคนที่ใจดีอบอุ่น อบอ้อมอารี อยู่กับเธอแล้วเรามีความสุข คิดถึงเธอเราก็มีความสุข ไม่ต้องอยู่ใกล้ แค่เราคิดถึง เราก็มีความสุขแล้ว อืม จบด้วย The Sun นะเพื่อน The Sun นะ โอเคนะเพื่อน เขาพูดอาจจะไม่ได้บรรยายอะไรเยอะนะคะ ประมาณนั้นเขารักคุณเขาอยากจะบอกว่า I love you baby ไป ไปต่อที่กองที่สองรูปนี้ค่ะ เก็บการ์ด สาธุ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมผัสกับแม่มดข้าวปุ้นและเป็นเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าเชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆนะคะ คนคนนั้นที่เพื่อนๆมาถามถึงเขาอยากจะพูดอะไรกับเพื่อนของแม่มด อยากจะพูดอะไรกับเพื่อนของแม่มด นะคะ หนึ่งสอง เจ็บว่ะ สิ่งที่เธอทำอ่ะ โคตรเจ็บเลย สิ่งที่เธอทำกับเราอ่ะ มัน สิบดาบเลยนะ เธอจะแทงเราให้ตายเลยไหม ฮะ <laughs> เพื่อนไปทำอะไรเขา ทั้งๆที่เราอ่ะ ก็มีแต่ความหวังดีให้เธอ ความปรารถนาดีให้เธอ แต่เธอก็ยังทำร้ายเรา ตอนนี้ เราทำงาน ทำงานหนักมากมาก ยังไม่สำเร็จสักอย่างเลย งานเนี่ย งานก็เยอะ แล้วเธอยังจะแบบมาทำแบบนี้กับเราอีก เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่เว้ย แต่เหนื่อยใจอะ ไม่ไหวว่ะ เป็นไงล่ะ ไม่มีเราคงมีความสุขมากสินะ ไม่มีเราชีวิตคง แฮปปี้อะดิ อืม คงมีคนมามอบความรักให้เธอมากมายอะ ใช่ไหม มีคนมามาชอบเธอมาจีบเธอ เธอคงอยากจะโสดมากกว่า ไม่ได้อยากมีเราในความสัมพันธ์หรอก ตอนเนี้ย โสดแล้วดูดีนี่ อืม <laughs> ใบสุดท้าย อ่า ยิ่งเห็นเธอเป็นแบบเนี้ย มันยิ่งทำให้เรา ไม่กล้าเข้าใกล้เธอเลยอะ ไม่กล้า ที่จะเข้าหาเธอในเวลาเนี้ย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะ อืม ประมาณนี้ค่ะสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเพื่อนๆนะคะ คนกองที่ ที่สอง โอเค ไปต่อที่คนกองที่สามค่ะ รูปรูปนี่ อ่ะ สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดครับเพื่อนเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่สามนะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆเขาคนนั้นอยากจะพูดอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อน สิ่งที่เขาอยากจะพูดแต่เขาไม่ได้พูดนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเพื่อนๆใจความมีว่า อ่ะพูดมาค่ะอ๋อสี่ใบ <laughs> เธอ เรา เรารู้สึกดีกับเธอนะ เราอยากจะมอบความรู้สึกนี้ให้เธออะ ความรู้สึกที่เรามีอะ อืม เราอยากจะเข้ามาขอโอกาสจากเธอ ตอนเนี้ยเหมือนเธอไม่ได้สนใจเราเลยอะ เธอ เธอทำตัวเหมือนเธอไม่ได้ต้องการเราอะ เธอไม่สนใจเรา เราไม่รู้ความรู้สึกของเธอเลย ว่าตอนนี้เธอรู้สึกอะไรอยู่ แต่ความรู้สึกของเราอะ มันมั่นคงและชัดเจนมากเลยนะ ว่าเราอะรักเธอ เรารู้สึกดีกับเธอ เราอยากสานความสัมพันธ์กับเธอ เราอยากมีอนาคตร่วมกันกับเธอ ไปสุดท้าย แต่มันพังไปหมดแล้วอ่ะ มันพัง ด้วยน้ำมือของเราเอง ที่ทำร้ายเธอ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปกันไม่ได้ จนเธอจะต้องนิ่งกับเรา ไม่ใยดีเรา ไม่แยแสเรา อืม ประมาณนี้ค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเพื่อนๆนะคะ โอเค ไปต่อที่กองที่ สี่รูปนี้ ไปเร็วมาก ไม่ต้องพูดเยอะเพื่อน ไม่ต้องพูดเยอะ อืม สาธุ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กันไม่หมดครับเพื่อนเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่สี่นะคะที่บุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆ และบุญบารมีของเขาคนนั้นที่อยากจะพูดกับเพื่อนๆของมดมดนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะพูดกับเพื่อนของแม่มด พูดมาค่ะสี่ใบอ่ะ คนกองที่สี่สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณ ตอนเนี้ย เธออะดู เข้าถึงได้ยากมากเลยนะ เธอแทบจะไม่ได้เปิดรับใครง่ายๆอะ ในเวลาเนี้ย เธอตั้งการ์ดใส่เราแล้วอะ เธอมีกำแพงใส่เรา ถ้าเรา เข้าไป ในความสัมพันธ์ หรือเข้าไปขอโอกาสเธอ เธอจะตัดเราไหมอะ เธอจะเปิดรับเราหรือเปล่า หรือว่าเธอปิดหัวใจของเธอไปแล้ว เพราะตอนเนี้ยเรารู้ว่าเธอต้องการความมั่นคง ต้องการคนที่ เธอต้องการความมั่นคง ต้องการคนที่จริงจัง ค่อยๆพูดแม่มดนะ ค่อยๆพูด ต้องการคนที่จริงจัง จริงใจ แล้วก็ คนที่จะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต เรารู้ ทำไมเราจะไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร เพราะสิ่งที่เธอต้องการอะ เราให้เธอไม่ได้ เรากลับทำให้เธอเป็นคนในความลับของเรา กลับทำให้เธอต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ เป็นมือที่สาม เป็นรักสามเศร้า เป็นคนในความลับ เราต่างเก็บความรู้สึกกันทั้งคู่อ่ะ อืม ใบสุดท้าย มันเลยทำให้ตอนเนี้ย ความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะ มันเลยไม่พัฒนาหรือเดินไปข้างหน้า มันทำให้ มันมีแต่ปัญหาหรืออุปสรรคอะ มันเลยทำให้เธออะ ตอนเนี้ย เหมือนมีกำแพงนะ สร้างกำแพง ไม่ได้เปิดรับให้เราเข้าไปรู้ถึงความรู้สึกของเธอได้ขนาดนั้นน่ะ อืม ประมาณนี้ค่ะ เป็นกองที่สี่ที่เขาอยากจะพูดกับเพื่อนๆนะคะ โอเค แม่มดเขาพูดมาส่งพลังงาน สิ่งที่ เป็น <laughs> แม่มดข้าวปุ้น ค่อยๆพูด ฮัลโหล แม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงาน ก๊อกก๊อกก๊อกแบบให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ทั้งหมดสี่กองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงเลือกกองที่ถูกจริตถูกชะตากับเพื่อนๆแล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะพูดกับฉัน เพื่อนๆก็ไปเลือกกองอื่น แต่ถ้าฟังแล้วมันไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยสักกอง ก็อาจจะไม่มีเรื่องของเพื่อนก็ได้นะคะ โอเคไหม เพราะมันเป็นแค่เพียงพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของผู้ใดผู้หนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูดวงส่วนตัวหรืออยากเจาะจงเฉพาะเรื่องของเรา ก็ไปดูดวงกับแม่มด เอ้าไม่ใช่อ่ะดูดวงกับแม่มดอ่ะไปดูดวงกับแม่มดก็ได้ หรือไปดูดวงกับแม่หมอที่เพื่อนๆถูกชะตา ถูกจริต ถูกตาต้องใจนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้วบอกว่าเพื่อนๆโควิดออสูไม่ว่ากันหน่อยใช่ไหมสวัสดีค่ะ